สวัสดีพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คน ผู้ติดตามลาวประตูชัย มื้อนี้ล่มละลายเลยพี่น้อง ล่มเด้อพี่น้องเด้อ เข้าตั้งแต่ตัวสำรองพี่น้อง ตัวกลมบ่เข้าจักโต ถือว่าบ่เข้านะพี่น้องเนาะ ถือว่าหลุดหมด เข้าตัวสำรองนี่ถือว่าบ่เข้าเลย ถือว่าบ่ผ่าน เอาใหม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ แก้มือ แก้มือ มื้ออื่นแก้มือ มื้อนี้บ่เข้าแล้วล่ะ เช้านี่บ่เป็นท่า เช้าวันที่ 3 นี่ ลาวประตูชัยกาหลุด สันติภาพกาหลุด เอ็กตากาหลุด ประชาชนกาหลุด โจรกาหลุด นำกันไปนำกันหมดเลย ห้าอย่าง เอาใหม่พี่น้องมื้อนี้ ก็วันที่ 4 มื้ออื่นจั่งเอาอีกเนาะพี่น้อง จั่งแก้มือเด้อ ลาวประตูชัยกะบ่สมหวังแล้วพี่น้อง ให้ทบทวนอันเก่าให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลุดจั่งใดจั่งหลุดกระดอกกระเดี้ยแท้ ลาวประตูชัยวันที่ 3 มีผู้เบิ่งบ่เนาะมื้ออื่นเนาะ มื้อแลงนี่นะ จับคู่ 34 23 40 90 3 วิ่ง 34 กลมเด่น 34 รอง 90 สามตัวกะ 934 034 หลุดพี่น้อง ตัวกลมเข้าตัวเก่า เข้าตัวสำรอง ลาวสันติภาพ จับคู่ 8 8 89 87 59 65 วิ่ง 89 กลมเด่น 89 รอง 59 เข้า 5 คือเก่าพี่น้อง เข้าตัวสำรอง สามตัวกะ 589 989 ลาวเอ็กต้า 63 34 23 39 วิ่ง 63 กลมเด่น 63 รอง 23 สามตัว 263 ประชาชนลาว 23 12 38 85 วิ่ง 23 กลมเด่น 23 รอง 38 สามตัว 823 32 323 ดาวโจนส์สตาร์ 65 96 68 64 วิ่ง 65 กลมเด่น 65 รอง 68 หลุดคือกันพี่น้อง สามตัวก็ 665 865 หลุดหมดพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะ แก้มือเด้อมื้อนี้เด้อ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 4 เอาใหม่ เอาใหม่ แก้มือแตกไปแล้ว หลุดไปแล้ว มื้ออื่นแตกพี่น้อง มื้ออื่นแตก มาแตกแล้วมื้ออื่นมาแก้มือเนาะพี่น้องเนาะ บ่หลายอย่าห่าง จัดเลยพี่น้อง ใจฮ้อนแล้วปู่ก็ได้ หลุดจังได๋มาหลุดหมดกระดอกกระเดี้ย ลาวประตูชัย จับคู่ 74 64 648 64 42 42 89 89 วิ่ง วิ่ง 89 89 สามตัว 8 74 วิ่ง 89 พอนะ วิ่ง 74 โอ้ย จะแม่นลืมคักเลยพี่น้องเอ้ย วิ่ง 74 พี่น้อง อันนี้เอาออกไป วิ่ง 74 เอาไว้นี้ 74 วิ่ง 74 สามตัว ลืมคัก สามตัว 874 74 974 974 74 974 สามตัว 874 สามตัว 74 วิ่ง กลมเด่นเน้น 74 รอง 89 เน้น เจาะรูด เจาะรูด 89 เจาะรูด 74 ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ ลาวสันติภาพ จับคู่ 38 38 38 23 23 23 3 93 93 93 48 48 สามตัว เอ้ย วิ่งไหม วิ่ง 38 38 วิ่งสามตัว 338 8 938 938 338 วิ่ง 38 กลมเด่น เน้น 38 เจาะหลุด รอง 93 เจาะหลุด ประชาชนลาว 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 จับคู่ 56 56 56 01 01 23 23 23 78 78 วิ่ง วิ่ง 56 วิ่ง 56 56 กลมเด่น ไอ้มันสั้นแมน วิ่ง 56 สามตัว 256 256 356 โอ้ย หมด หมดกับพี่น้องเอ้ย ไม่ มันก็นะ ดีบ่ สำรองมา วันนี้ก็เอาใหม่เลย 356 256 วิ่ง 56 กลมเด่นเน้น 56 เจาะหลุด ร่อง 23 เจาะหลุด เอาไปได้บ่ตัวนี้ ลาวเอ็กต้า อันนี้ก็สิหมดคือกัน เอ็กต้า มันคือกันตัวนี้ เปลี่ยนใหม่เลย เหลี่ยมใหม่เลย เอามีแล้ว เปลี่ยนใหม่ไปเลย ถ้าจับคู่ 97 97 45 45 45 60 60 วิ่ง วิ่ง 97 นี่สามคู่ได้อพี่น้อง หน่อยลงใหม่ก็ได้นี่เด้อ เหลือสามคู่แล้วบาดนี้ วิ่ง 97 สามตัว 497 97 597 597 497 597 วิ่ง 97 กลมเด่นเน้น 97 วิ่ง 97 รอง 60 เจาะรูด 97 เจาะรูด ดาวโจนส์สตาร์ โอ้ ยับกล้องขึ้นอีกก่อนพี่น้องเอ้ย กล้องต่ำโพด ยับกล้องอีกคราวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษ ขอโทษ ขออภัย ขออภัย การที่บ่สะดวกนะ เบิ่งบ่สะดวก ดาวโจนส์สตาร์ โจนส์สตาร์ สตาร์จับคู่ 78 67 67 75 75 วิ่ง วิ่ง 78 สามตัว 578 578 สามตัว วิ่ง 78 กลมเด่น 78 เจาะรูด รอง 75 เจาะรูด สามคู่พี่น้อง หน่อยลงมาแล้วเด้อบัดนี้เด้อ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มาเชียร์มาแชร์ มากดยกโป้ให้แหน่เด้อ ปู่หลุดไปแล้วล่ะ บางหนึ่งหั่น ในวันที่ 3 อ่ะ บ่เต็ม บ่เต็มพี่น้อง ขอแก้มือ รอบนี้แก้มือเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 4 ลาวประตูชัย วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 จับคู่ 74 64 42 89 วิ่ง 74 กลมเด่น 74 รอง 89 สามตัวก็ 874 974 ลาวสันติภาพ 38 23 93 48 วิ่ง 38 กลมเด่น 38 รอง 93 สามตัวก็ 338 938 ประชาชนลาว 65 01 23 78 วิ่ง 56 ปานใดก็ยังว่า 65 วิ่ง 56 กลมเด่น 56 รอง 23 สามตัว 256 356 ลาวเอ็กต้า 97 45 60 วิ่ง 97 กลมเด่น 97 รอง 60 สามตัวกะ 497 597 สามหางเด้อพี่น้องเด้อ คู่นี้ ลาวเอ็กต้า ดาวโจนส์สตาร์ก็สามหางคือกันนี่ จับคู่ 78 67 75 วิ่ง 78 กลมเด่น 78 รอง 75 สามตัวก็ 578 เอาพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่ในเด้อ เป็นกำลังใจให้จัก ให้กำลังใจให้แน่ เอาไปรวย เอาไปรวยพี่น้อง มื้ออื่น มื้อนี้แก้มือซะกัน มื้ออื่นก็รวยดอก มื้อนี้หลุดไปแล้วล่ะ ขออภัยหลายๆ ให้พี่น้องเอฟซีสุขุสุขคนโชคๆ หมานๆ เด้อ มื้ออื่นเด้อ ร่ำๆ รวยๆ เงินนองทองไหล อย่าเจ็บอย่าจน ให้คุณพระรักษา ให้เทวดาคุ้มครอง มื้ออื่นพ้อกันรอบใหม่ สวัสดี